อ่าก็สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็ มาพูดคุยนะครับ กันน่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย หรือ เรื่องที่มันจำเป็นนะฮะ ก็คือเรื่องของคำทำนายนะครับของพระผู้ที่จะมา ทั้งสี่ศาสนาหลักนะครับมีพุทธคริสต์อิสลามฮินดูนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับแม้เป็นคนพุทธก็ยังไม่ทราบเลยว่า เฮ้ยจริงๆแล้วศาสนาพุทธเนี่ยนะครับมันก็มีการทำนายด้วยนะครับ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยองค์ที่ห้าเนี่ยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีพระพุทธเจ้ากี่พระองค์เนี่ยนะครับใน พระพุทธศาสนาครับเพราะว่าที่รู้ที่รู้ที่เรียนมาก็ตามที่ หนังสือกระทรวงนะครับ ให้เรียนมาตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เนี่ยนะครับ ก็จะไม่ผิดนะครับอ่ะรู้สึกจะเรียนถึงมัธยมเลยครับตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หนึ่ง ไม่แน่ใจว่ามีเรียนหรือเปล่าตั้งแต่ ประถมเลยนะครับจนถึงมัธยมนะครับ วิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ รู้สึกมีปีหนึ่งจะตกด้วยนะฮะ หรืออะไรเนี่ยนะฮะ ก็คือ มันมีด้วยนะครับ การทำนายถึง พระพุทธไถ่ พระผู้เดียวที่จะอภัยบาปให้ได้เนี่ยพระผู้ที่ช่วย ให้รอดได้นะครับ แต่ผมเริ่มรู้นะครับจาก ศาสนาคริสต์นะครับ ก็คือจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะฮะที่ผมได้สำแดงพระวิญญาณให้ดูเนี่ยนะครับ ว่าผมไม่มีพระวิญญาณนะนะฮะเออ ทำให้ผมเนี่ยนะครับ ได้ไปอ่านไบเบิลนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันก็มีคน เหมือนกับศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับ ไม่เชิงว่าจะมาชวนเราโดยตรงนะครับจะเป็น พวก สื่อต่างๆนะครับที่เราเห็นป้ายประกาศเนี่ยนะฮะการขับใจพระเยซูหรืออะไรนะครับ จะเห็นอยู่นะครับแม้แต่ทางที่ผมเนี่ยนะฮะไปบิณฑบาตตอนไปบวชเป็นพระก็เจออยู่นะครับ ป้ายสีเหลืองๆแปะ เต็มเลยนะครับ แปะเป็นทางเลย ผมก็อ่านแต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับผมคิดว่า ตอนนั้นที่ผมนับถือพุทธเนี่ยนะครับคิดว่าศาสนาพุทธนี่ของแท้นะครับไม่ได้งมงายนะครับอยู่กับจิตอยู่กับอะไรตอนแรกคิดว่า โลกเรามันก็ คนเราพัฒนาจากลิงอะไรแหละอย่างเงี้ยแหละครับเกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งตอนนั้นผมความรู้ของผมมันก็ยังมีไม่มากนะครับก็เป็นแค่ ระดับปวชทั่วไปนะครับ อ่ะ คราวนี้ พอผมเริ่มศึกษา ไบเบิลนะครับก็เริ่มรู้ว่าผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนะครับหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วมันเป็นเรื่องของตัวเองนะครับพระคริสต์ก็คือผมเองนะครับ ก็ ต้องทำพระราชกิจต่างๆนะครับแล้ว รู้สึกมันจะมีคำหนึ่งนะครับเป็นพระพระเมตไตรเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในไบเบิลนะครับซึ่งผมไม่เข้าใจนะครับผมก็ ลองไปเสิร์ชหาดูนะครับปรากฏว่า เฮ้ยมันมี มันเป็นของศาสนาพุทธอะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของศาสนาคริสต์นะ <coughs> ก็กลายเป็นเจอของพุทธนะครับ เนี่ยนะครับ พระเมตไตรนะครับ พระศรีอริยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น เหมือนกับ ตรงนี้เรื่องราวมันอยู่ ลึกนะครับผมก็ไม่รู้อยู่อยู่อยู่ตรงไหนแต่ผมที่ผม เคยศึกษามาครั้งหนึ่งนะครับ เพราะผมค้นเยอะเลยนะครับที่ผมจำได้นะครับ ก็คือมี น่าจะอยู่ในพระไตรปิฎกหรืออะไรนะครับ มีการสนทนาครั้งหนึ่งนะครับระหว่าง คนคนธรรมดาที่มา กราบไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ยมามาให้พระองค์เนี่ยโปรดสัตว์สั่งสอนนะครับ เหมือนประมาณว่า จะให้ช่วยพ้นจากบาปจากอะไรของตัวเองที่มีมีเยอะเนี่ยนะครับ พระพุทธองค์ก็บอกพระพุทธเจ้าพระพุทธโคดมนะครับ ก็ตรัสว่า ประมาณประมาณนะครับประมาณว่า ไม่มีใครเนี่ยอภัยบาปให้ได้มีแต่องค์ที่จะมาหลังเรานะครับ เท่านั้นนะครับ ที่จะมีตำหนิหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยมากมายที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยนะครับ แล้วหญิงคนนั้นก็ถามว่าอีกนานแค่ไหน <coughs> ซึ่ง เขาก็คำนวณนะครับว่าประมาณครึ่งพุทธกัปนะครับ แล้ว การพยากรณ์เนี่ยนะครับก็คือศาสนาพุทธเนี่ยมันจะดำเนินไปถึง ห้าพัน นะครับพศห้าพัน ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ สองพันห้าร้อย นะครับก็ช่วงนี้ แต่ว่ามันก็จะมีพระคัมภีร์ที่บิดเบือนนะครับ มาเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ไปดูใน พระไตรปิฎกเอานะครับ ก็พอนะครับ อันนี้เป็นของคริสต์นะครับ ก็จะมีมาพิพากษาเนี่ยนะครับ มนุษย์นะครับซึ่งของอิสลามเนี่ยนะครับ <coughs> ก็เหมือนกันนะครับอัลเลาะห์เนี่ยนะครับ การพิพากษาครั้งสุดท้าย อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะตรงนะครับก็คือผู้ที่จะมาเนี่ยนะครับเขาจะมาพิพากษา มนุษย์เนี่ยนะครับ ถามว่าวิธีรอดนะครับในพระคัมภีร์มีบอกนะครับ มีบอก อิสลามก็มีบอกนะคริสต์ก็มีบอกนะครับ ยิว ยิวก็มีบอกนะครับยิวมีบอก แต่ว่าคุณ จะต้องเชื่อทุกๆคำนะครับจะต้องไม่สงสัยนึกออกมา ถ้าคุณสงสัย พระวจนะใดพระวจนะหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณอาจจะสงสัยทุกๆอย่างอาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือไม่ค่อยจดจำนะครับ และไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านะครับ ซึ่งถ้าหากมนุษย์มาอ่านเนี่ยนะครับ ก็คงไม่เชื่อนะครับว่าเนี่ย พระองค์จะมาสร้างจักรวาลอย่างนี้หรอง่ายๆแบบนี้หรอนะครับจะมาปั้นมนุษย์ขึ้นมาจากดินอย่างนี้หรอนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง วิทยาศาสตร์ปัจจุบันมันอาจจะมองดูว่ามันไปไม่ได้นะครับแต่มันก็เป็นไปได้นะนะครับ เนี่ยนะครับในคัมภีร์ไบเบิลระบุว่าพระเจ้าทรงกำหนดวันหนึ่งไว้เพื่อจะพิพากษาโลกนะครับ และวันแห่งการพิพากษานั้นจะยาวนาน หนึ่งพัน ปี พระเจ้าทรงทำลาย องค์ประกอบต่างๆของสังคมมนุษย์ที่เสื่อมทรามและกำจัดคนชั่วผู้รอดชีวิตจากอวสานของยุคนี้ คือคนเป็นที่ถูกพิพากษานะครับในช่วงการพิพากษาซึ่งยาวนาน หนึ่งพัน ปีนั้น พระเยซูพร้อมด้วยชายและหญิง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือแน่นอนอ่ะของของยิวเนี่ยนะครับมันแน่นอนแต่ของอันอื่นอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขา ไปเอาเนื้อหาของยิวมาบิดเบือนเป็นพระคัมภีร์ของตัวเองหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องมีแค่ศาสนาเดียวนะครับที่มันถูกต้องนะ แน่นอนล่ะ ยิวคงไม่ไป ลอกเลียนคริสต์หรือว่าอิสลามแน่เพราะยิวมาก่อนถูกต้องนะครับคริสต์เนี่ยนะครับลอกเลียนยิวนะครับ อิสลามอาจจะลอกเลียนทั้งคริสต์และก็ยิว เพื่อที่จะแยกมาเป็น ศาสนาใหม่ของตัวเองนะครับ กำหนดสิ่งต่างๆเป็นผู้นำต่างๆนะครับมันมี ข้อได้ข้อเสียผลมี ส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับ มีผลประโยชน์เนี่ยนะครับ การทำนายของอัลเลาะห์ อัลเลาะห์จะเสด็จมา พระผู้ไถ่ของอิสลาม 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 ผู้ไถ่อยู่นั่นนะแป๊บนึงนะครับ ผมพิมพ์แล้วกัน อันนี้เขาก็เชื่อว่าเป็นพระเยซูหรืออะไรนะครับ แต่มันมีความย้อนแย้งกันอยู่นะครับ คนในคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่าเดี๋ยวพระเยซูก็จะมานะฮะแล้วก็จะ ก็จะตายเนี่ยนะครับ ทางที่ของคริสต์บอกพระเยซูเนี่ยมาแล้วจะไม่ตายอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับว่าเขาพยายามทำลายศาสนาคริสต์นะฮะนะฮะไอศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับเจตนาของเขาเนี่ยนะครับ มีแผนแผนอะไรของเขาอยู่นะครับ ที่จะให้ลูกหลานเขาเนี่ยนะครับเมื่อเจอ พระผู้ไถ่จริงๆให้ให้ทำแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ อืมเพราะเพื่อที่เขาพวกเขาจะรอดด้วยแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเรื่องพระเจ้ามีจริงและต่อไปเนี่ย ลูกหลานเขาเอาคำสอนผิดๆของเขาเนี่ยนะครับ มาเจอพระองค์เนี่ยนะครับ เป็นอุบายของมารเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นของฮินดูนะครับ ก็ มีทำนายถึงนะครับ อ๋อ จริงๆพวกพระวิษณุพระอะไรอยู่ในสวรรค์นะครับจะเป็น สง่าราศีแยกออกมาของพระของพระศิวะเนี่ยนะครับมีองค์เดียวนะครับแยกเป็นหลายปาง อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีคำทำนายนะครับว่า จะ ลงมานะครับของพระนารายณ์นะครับ เนี่ย จะเป็น พระนารายณ์ก็จะเหมือนกับเนี่ยนะครับ เหมือนกับ คริสต์ อัลเลาะห์เลยนะครับที่เป็น ช่วยสร้างโลกและจักรวาลเนี่ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คืออาจจะมีหลายพระนามหลายศาสนาเนี่ยนะครับแล้วแต่ ความเชื่อนะครับ แต่ก็มีการพยาพยาพยากรณ์เหมือนกันนะครับเพราะว่า อ่ะ รู้สึกว่า ปางสุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่จะมาชื่อกัน กาลีนะครับ กันกินะฮะกันกิ ปางที่จะมานะครับ ของฮินดูนะนะฮะ กันกิ หรือว่ากันกิน เป็นอวตารที่สิบตามคำทำนายนะครับและเป็นอวตารสุดท้าย ของพระวิษณุในศาสนาฮินดูนะครับ ตามจักรวาลวิทยาของเนี่ยนะครับ กันกิถูกกำหนดให้ปรากฏตัวในตอนท้ายของกลียุคยุคสุดท้ายของสี่ยุค เนี่ยนะครับไม่อยู่ในยุคนี้แหละนะครับ ยุคสุดท้ายของสี่ยุคในวัฏจักร การมีอยู่นะครับ การมาของพระองค์ถือเป็นจุดสิ้นสุดกลียุคและเป็นจุดเริ่มต้นของสันตยุค ยุคที่ดีที่สุดนะครับจะเป็นเนี่ยตั้งแต่มนุษย์มามียุคนี้ดีที่สุดเลยนะครับหลังจากกลียุคแล้วเนี่ย ก่อนที่จักรวาลจะสลายไปในที่สุดนะครับ มหาปลัย มันก็จะมีการ สร้างใหม่นะครับเพราะว่า แบบเดิมเนี่ยนะครับมัน อาจจะไม่ได้อยู่ชั่วนิรันดร์นะครับสร้างสวรรค์ใหม่สร้างทุกอย่างสิ่งทุกอย่างใหม่วางระบบใหม่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นไม่ใช่เรื่องของมนุษย์หรอกนะฮะ ในปุราณะกันกิถูกวาดเป็นอวตารผู้ที่จะมาฟื้นคืนการมีตัวตน ด้วยการยุติช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของอธรรมและฟื้นฟูธรรมพระองค์ได้รับการพรรณนาว่าขี่ม้าขาวนามว่าเทวทัต และถือดาบเพลิง การพรรณนาถึงกันกินั้นแตกต่างกันไปในแต่ละ บูรณะ และเรื่องเล่าของพระองค์ยังคงพบในศาสนาอื่นๆด้วย ซึ่ง พระผู้ที่จะมาของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับ อ่ะจะเห็นว่าวัดความเชื่อนะครับความเชื่อ อันนี้ก็คือพวกฮินดูนะครับ ก็อาจจะมีการทำนายมาก่อนนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับก็อยู่ในอินเดียเนี่ยนะครับ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เป็นปางหนึ่งนะครับของพระนารายณ์นะฮะ พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่นะซึ่งองค์ที่ห้าเนี่ย ก็เป็นพระองค์อีกเนี่ยนะฮะ ก็คือไม่มีใครละจะความประเสริฐ เท่าพระองค์นะฮะมนุษย์เนี่ยไม่มีหรอกนะครับ จะต้องเป็นเทพเท่านั้นนะครับที่จะ ประเสริฐขนาดนี้นะครับนี่คือความประเสริฐความบริสุทธิ์ของ ความรู้ธรรมรู้แจ้งนะครับ ของพระศิวะนะฮะ ระดับเนี้ยนะครับ เป็นคนเป็นคนแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวท่านนี้จะมา เป็นองค์ที่ห้านะครับเป็นพระเมตไตร อันนี้นะครับเป็นพระโพธิสัตว์นะครับผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้า และองค์สุดท้ายนะครับ ของพระธรกัปเนี้ยนะฮะ มันเป็นยุคสุดท้ายจริงๆตรงกับยุคสุดท้าย ในไบเบิลนะครับอะไรหลายๆอย่างมาสอดคล้องกันหมดนะครับ ยุคสุดท้าย หลายอย่างนะครับ มนุษย์ถึงยุคสุดท้ายนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นพวกมอร์มอนนะครับเนี่ยสุทธิชนยุคสุดท้ายนะครับ เนี่ยความเชื่อเรื่องยุคสุดท้ายนะครับ แน่นอนอ่ะผมก็เคยสั่งไปนะครับว่าให้มนุษย์เนี่ย ไปทำหมันนะครับผู้หญิงก็คงต้องไปตัดเอาไอ้รังไข่นั่นออกนะไม่ให้มันผลิตไข่ออกมานะครับ จะได้ไม่ต้องไปคนนงคนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัดความหวังไปนะฮะไอ้คนที่มัน คิดอะไรที่มันแบบขัดพระประสงค์นะครับเพราะว่า มนุษยชาติเนี่ยนะครับ นับวันนับวันนะครับมันก็จะยิ่งโง่ลงเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเสื่อมเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ยังไงมันก็เป็นพี่น้องกันหมดแล้วนะครับแต่คราวนี้มันจะเข้มข้นโดยตรง จะไปเร็วไปช้านะครับ ยังไงก็ทุกคนก็ต้อง อยู่ยุคสุดท้ายนะครับ เป็นไปตามพระประสงค์นะครับ เพราะผู้ที่ทรยศเนี่ยไม่ต้องให้มันเกิด ขึ้นมาดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องคิดโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเชื่อเถอะว่ามันก็ไม่พ้นผมนะครับที่ผมจะต้องไปปราบ มันเนี่ยนะครับเออ แล้วแน่นอนอ่ะมันไปอยู่ที่ไหนมันก็เดือดร้อนกันหมดนะครับผมไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นใช่ไหมนะฮะ เพราะว่าตอนมันจะโดนมันก็ทำหน้าสงสารแหละนะครับแต่ตอนมันทำเนี่ยนะครับมันก็ อีกอีกคนหนึ่งอะนะฮะ เหมือนอารมณ์ว่าเนี่ยแม่งเป็นคนไปหาหาเรื่องเขามาเองแท้ๆเนี่ยนะครับ แต่พอมีเรื่องอ่ะมันไปบอกตำรวจอีกอย่างนึงนะฮะว่ามันไม่ได้ทำอะไรนึกออกไหม อืม อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็สั่งชนเผ่ายูดาห์นะฮะเออ อิสลาม พุทธฮินดู อะไรก็ เข้าใจหมดแล้วนะฮะพอเข้าใจไปศึกษาเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวมาดูชนเผ่ายูดาห์นะครับ ชนเผ่ายูดาห์
ตาม สตัดดี้ ดอท คอม เผ่ายูดาห์คืออะไร ในพระคัมภีร์เผ่ายูดาห์เป็นหนึ่งในสิบสองเผ่าที่สืบเชื้อสายมาจากบุตรชายของยาโคบ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือทั้งสิบสองเผ่าไม่ใช่ลูกหลานเฉพาะของบุตรชายแต่ละคนของยาโคบ ลูกหลานของเลวีกลายเป็นกลุ่มปุโรหิตและไม่มีเผ่าหรือดินแดนที่ชัดเจน ในขณะที่บุตรชายของโยเซฟ คือ มนัสเส และเอฟราอิมได้รับพรราวกับ
ยาโคบนะครับเป็นลูกหลานของยาโคบ อืม อิสคัต เป็นบุตรคนที่สองอับราฮัมนะครับ นี่ครับลูกหลานของ อับราฮัมนะครับ ที่พระองค์จะรวบรวมมา แต่ตอนนี้เหลือแค่เผ่าเดียวนะครับที่ผมจะเอาไว้นะฮะผมสั่งแล้วแม่ง ชีวิตผมไม่ดีขึ้นนะครับ ผมไม่เห็นมีใครหวาดกลัวเลยนะฮะ ต่อ พระวจนะของผมเนี่ยนะครับหรือมันยังไม่ถึงยุคสมัยนะฮะแต่ถึงยุคสมัยเมื่อไหร่พวกมันก็เตรียมตัวแล้วได้เลยนะครับ เพราะผมเกลียดมากเลยคนที่ ไม่กระตือรือร้นไม่เชื่อฟังคำของผมเนี่ยนะครับ เหมือนสัตว์ที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะฮะผมก็จะเลี้ยงแค่ตัวที่ ผมเรียกแล้วมันมานะครับไอตัวที่เรียกแล้วไม่มาผมก็เอาไปกินนะฮะ เชื่อไหมนะครับ ผมไม่เลี้ยงเอาไว้นะครับ เพราะที่ผมเลี้ยงเอาไว้มันผมจะต้องเป็นนายมันนะนะครับมันไม่ใช่เป็นนายผมเข้าใจใช่ไหม ผมเรียกแล้วมันต้องมานะครับเท่านั้น นอกนั้น ผมไม่เอาแต่ก่อนผมอาจจะ พยายามที่จะสอนมันนะครับ พยายามที่จะบอกว่าเนี่ย ผมเนี่ยนะครับมีอำนาจสิทธิ์ยังไงนะครับทำไมมันถึงต้องเชื่อฟัง ในเมื่อผมบอกไปแล้วเนี่ยผมสอนไปแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ฟังผมก็ปล่อยมันไปนะครับมันเป็นอะไรที่รั่วออกนะครับมันไม่ใช่แกะละนะครับที่ผม อยากจะได้มันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยากยัดได้แกะได้อะไรแล้วนะฮะ แค่นี้นะฮะ ถ้ามันมีผมถ้าพระเจ้าให้เลี้ยงให้ผมเลี้ยงผมก็จะเลี้ยงนะฮะไอ้ฝูงแกะเนี่ย มันไม่มีผมก็ ไม่ได้อยากมีนะฮะอืมไม่ได้อยากมีแกะนะฮะไม่อยากมีสัตว์เลี้ยงแล้วนะฮะแต่ก่อนอาจจะอยากมีนะตอนนี้ไม่ได้อยากมีแล้ว เอ้ยบุตรคนที่สองของอีคัสนะครับ วันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่นะครับ อีซาวกลับมาจากท้องทุ่งและหิวจัดจึงขออาหารจากยาโคบยาโคบจึงกล่าวว่าขายสิทธิ์หัวบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิ อีซาวซึ่งกำลังหิวจัด จึงยอมสาบานมอบสิทธิ์บุตรหัวปีให้แก่ยาโคบนะครับเพื่อแลกขนมปังและ ถั่วแดงต้ม ซึ่งถือได้ว่าอีซาวได้ดูหมิ่น สิทธิ์บุตรหัวปีในสมัยก่อนสิทธิ์บุตรหัวปีมีความสำคัญเพราะ จะเป็นสิทธิ์ในการรับมรดกทุกอย่างของผู้เป็นบิดานะครับ เหมือนเป็นบุตรคนแรกนะครับ ซึ่งพระองค์ก็ให้ผมเป็นบุตรหัวปีนะครับ อ่ะแล้วคราวนี้ผมก็ จะแบ่งใครไม่แบ่งใครก็เรื่องของผมนะฮะเออคราวนี้นะครับ เพราะตอนแรกนี้ผมพยายามแฟร์ๆนะครับ แต่ทุกคนไม่แฟร์กับผมนะฮะคราวนี้ผมก็ให้มันมาอิจฉาผมแล้วกันนะครับผมไม่กลัวสงครามอะไรกับมันนะฮะไม่รักษาน้ำใจอะไรละนะฮะ อืม ก็เป็นลูกหลานของยาโคบอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้อะนะครับว่าทำไมพระเจ้านะครับเลือกยาโคบนะครับเอ่อเลือกยูดาห์นะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะเขาเนี่ยรักษา เอาไว้ก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อืม ไอ้พวกกฎบัญญัติอะไรอะนะครับอยากจะทำก็ทำนะครับถ้าคิดว่า ทำแล้วสบายใจนะครับ ทำไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมไม่กล่าวหานะครับ ตราบใดที่เป็น แกะของผมนะครับเป็นคนของผมเป็นทหารของผมเนี่ยนะฮะ เป็นคนของพระเจ้า คุณจะได้ตามที่คุณเชื่ออย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่าศาสนาอื่นอาจจะมีรอดไหมนะฮะ ผมว่าเจ้าสาวผมมีทุกศาสนาเลยนะครับเจ้าสาวผม คริสต์ก็มีนะฮะอิสลามก็มีนะครับ ผมก็จะเป็นแค่เจ้าสาวผมแหละนะครับอัลลอฮ์เธอ มันก็ยังเป็นจริงแหละนะครับแต่คนอื่นผมไม่เอานะฮะเพราะคนอื่นก็ไม่ได้คิดว่าผมเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ได้คิดว่าเป็นกายเดียวกันนะฮะไม่ได้คิดว่าเนี่ย ไม่ได้คิดว่าผมเนี่ยจะแบ่งหรือแบ่งแต่เขาจะทรยศเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ไม่เลี้ยงเอาไว้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะ เอาเฉพาะแกะ ที่มันจำเสียงของผมได้นะครับ ผมไม่ต้องไม่ต้องพูดเครียดพูดอะไรเยอะนะฮะ จำเสียงผมได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ ผมก็ไปต่อแล้วครับ อ่ะ ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ ขอให้อยู่ข้างถูกต้องนะครับ ขอให้อยู่ข้างพระเจ้า